ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจาก ทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ แม้วันนี้ก็อาจจะเสียง แหบแห้งไปหน่อย ก็ต้องขออภัยในความที่เสียงไม่สดใสนะฮะเพราะว่าความชราอย่างหนึ่งและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นหวัด <coughs> ที่ผมต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า เวลานี้ท่านต้องระมัดระวัง เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าพอเข้าถึงช่วง ฤดูฝนเนี่ยก็จะมีการระบาดของโรคหวัดโรคไข้เลือดออก นะฮะแล้วก็อีกสารพัดโรคในทางต้นไม้ ก็จะมีการแพร่ระบาดของโรคเชื้อราก็หาเทรนนิวส์มาฉีดพ่นป้องกันกำจัดเชื้อรากันเอาไว้ นะครับก็ให้วินิจฉัยให้ออกว่าเหตุนั้นมันเกิดจากอะไรและเราจะแก้ไขกันอย่างไรนะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้เรากำลังคุยกันต่อเนื่อง เรื่องว่า เราจะทำเกษตร เป็นรายได้เสริม ในพื้นที่น้อย นะฮะ กันได้อย่างไร ผมก็คุยให้ท่านได้ฟังมาแล้ว ว่าเราใช้พื้นที่ รอบๆบ้าน ใช้เวลาเช้าๆเย็นๆหรือวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุด มาทำการเกษตรก็ทำเงิน ทำรายได้ได้ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างว่า เราก็อาจจะเพาะ ต้นอ่อนของผัก นะครับขายหรือจะเป็นกล้าไม้นะจะเป็นพืชผักหรือพืชอะไรก็แล้วแต่ รวมไปจนกระทั่งถึงการขยายพันธุ์พืช นะครับ ปลูกต้นแม่ไว้แล้วก็ทำการขยายพันธุ์แล้วก็ขายต้น หรือจะเป็นการปลูกไม้กระถาง ไม้ประดับเพื่อการจำหน่าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมีสิ่ง สำคัญอยู่ก็คือเรื่องการตลาดครับ การตลาดจะเป็นการตลาดเล็กๆน้อยๆอย่างบางคนเอาไปขายวันเสาร์วันอาทิตย์ นะฮะ ตามตลาดนัดหรือว่าจะเป็นตาม ตลาดมาตรฐานอะไรก็แล้วแต่ ก็มีหลายคนรับราชการแล้วก็ทำอย่างนั้นก็มี นะครับหรืออย่างบางคนพอเขาทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ก็ไม่ต้องไปวิ่งขายใครแล้ว เพราะว่าคนที่เขามีอาชีพขายแต่เขาไม่ได้ปลูก เขาถึงเวลาเขารู้ว่าเรามีเนี่ยเขาก็จะมาถึงบ้าน แล้วก็มารับซื้อเราไปขายเลยโดยอัตโนมัติอย่างนั้นก็มี แต่ที่พูดมาทั้งหมดนั้น ก็เป็นเรื่องของพืช นะครับ คราวนี้เราจะมุมมองอีกมุมหนึ่งก็คือว่า ในการทำการเกษตรในพื้นที่ที่มีรายได้น้อยเนี่ย ถ้าเป็นการเลี้ยงสัตว์ล่ะ ทำได้ไหม ทำได้ครับ ท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเลี้ยงสัตว์ ที่สมัยหนึ่ง ถ้าใครพูดว่า เลี้ยงไส้เดือน โอ้ยผู้คนจะขำกลิ้งเลย เพราะอะไรครับ ตอนสมัยทิดบ้วนบางประมาเด็กๆอยากได้ไส้เดือนตรงไหน ก็ไปขุด นะไปขุดมันมีทุกที่ สาเหตุเพราะอะไรเพราะสมัยก่อนเนี่ยเวลา ปลูกต้นไม้มันมีใบไม้เนี่ยผุเปื่อย และมันก็เป็นอาหารของไส้เดือนเพราะฉะนั้นคุณอยากได้ ไส้เดือน คุณก็ไปขุด นะแล้วก็เรื่องนี้ก็เลยเกิดมีสำนวน ไทยที่พูดกันว่า ไอ้นี่เนี่ยมันเต้นอย่างกับไส้เดือนถูกเสียม เนี่ย หลายคนไม่เข้าใจมันเป็นยังไงไส้เดือนถูกเสียมคือตอนเราไปขุดไส้เดือนเนี่ยครับ ถ้ามันโดนเสียมแล้วตัวมันขาดสองท่อนเนี่ยโอ้โห เห็นมันดิ้นทุกข์ทรมานแล้วน่าสงสารมาก แล้วก็คนไทยช่วงหนึ่ง ที่สมัยเรายังนิยมร่ายรำและก็การฟ้อน เป็นศิลปะ นะฮะเรื่องของฮิปฮอปเรื่องของการเต้นอะไรต่ออะไรนั้นยังไม่เป็นที่ยอมรับ เราก็มักจะเปรียบเทียบ บอกอะไรมันทำท่าอย่างกับไส้เดือนถูกเสียมนะฮะเพราะฉะนั้นสมัยหนึ่งเนี่ยถ้าใครพูดถึงเรื่อง การเลี้ยงไส้เดือน เราจะรู้สึกขำ วันหนึ่งนะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่บางเขน ท่านรองศาสตราจารย์ ดร.สมศักดิ์วังในท่านล่วงลับไปนานแล้วนะครับ ท่านก็บอกว่าบ้วนเดี๋ยวผมจะจัดฝึกอบรม เรื่องการเลี้ยงไส้เดือน นะฮะเราก็ยังเคยไปช่วยอาจารย์ในเรื่องนี้เนื่องจากท่านมาเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาของเกษตรในสมัยนั้นและผมทำงานอยู่ที่นั่น นะครับ จนกระทั่งต่อมาเนี่ยการเลี้ยงไส้เดือนก็เป็น เรื่องเป็นราว เป็นล่ำเป็นสันมากขึ้นเมื่ออาจารย์อานัทตันโชที่แม่โจ้ นะฮะได้วิจัยอย่างจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวนะครับและ เรื่องของความรู้เรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนก็กระจายโดยทั่วไป มันใช้พื้นที่ไม่เยอะ มันก็ไม่ได้ส่งเสียงรบกวนใคร และมันก็ไม่ได้ส่งกลิ่นเหม็น รบกวนใครเลย นะเลี้ยงได้ตั้งหลายแบบ แต่ในปัจจุบันเนี่ย ที่คนเลี้ยงกันเป็นอาชีพเนี่ย เขาก็จะใช้วิธี ต่อเป็นชั้นเป็นเชลฟ์วางขึ้นมา1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น ก็แล้วแต่ขนาดของพื้นที่ แล้วก็เอากระมังพลาสติก ที่เดี๋ยวนี้ขายกันใบละ20 บาทอะไรเนี่ย มาเป็นภาชนะในการเลี้ยง วัสดุ สมัยก่อนก็ใช้วัสดุอย่างแต่เดี๋ยวนี้ก็เอาง่ายเขาว่า ก็คือไปเอาขี้วัวมา แล้วก็เอาขี้วัวแช่น้ำ นะครับแล้วก็เอาน้ำเนี่ย เทออก แล้วก็ใช้กากที่เหลือเนี่ย เอาไปใช้เป็นวัสดุในการเลี้ยงไส้เดือนแต่ผมก็อยากจะเรียนแฟนๆรายการว่า ไอ้น้ำที่เราแช่ขี้วัวเนี่ยอย่าไปเททิ้งเฉยๆนะครับ นะฮะถ้ายิ่งสดๆแล้วก็ปริมาณของไนโตรเจนเนี่ย มันจะสูง นะครับเพราะฉะนั้นน้ำที่ แช่ มูลสัตว์ นะฮะมูลวัวเนี่ย ใส่ปี๊บใส่ถังใส่ขวดไว้ เอาไปรดน้ำต้นไม้มันเขียวดี นะครับเสร็จแล้วเขาก็เอา มูลวัวเนี่ยใส่ เสร็จแล้วก็เอาพันธุ์ไส้เดือนซึ่งอันนี้ต้องซื้อ ถ้ายังไม่มีนะฮะก็แล้วแต่ท่านจะเลี้ยงพันธุ์อะไร เดี๋ยวนี้ก็นิยมเลี้ยงพันธุ์ AF กัน นะฮะพันธุ์ AF ทีนี้ก็ บางคนก็เลี้ยงพันธุ์ ไทเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะไทเกอร์ก็นี่ท่านอาจารย์ผู้ล่วงลับแล้วก็คือท่านอาจารย์ สมชัย ก็เป็นนักสัตวบาล นะครับก็เลี้ยงไส้เดือนโดยเฉพาะไทเกอร์ ที่เรียกไทเกอร์เพราะว่าตัวมันเป็นปล้องปล้องเหมือนลายเสือนั่นแหละ นะครับแต่ตัวมันจะเล็กกว่า AF หน่อย นะครับ ก็เท่านั้นแหละครับ พอผ่านไปสักเดือนครึ่ง2 เดือน นะเอาเราก็มาเก็บผลผลิตตัวเล็กเราก็เลี้ยงต่อตัวใหญ่เราก็เก็บไว้ ทีนี้บอกไส้เดือนขายไข่ ไส้เดือนเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่ง ก็พวกที่เขาทำเหยื่อตกปลา นะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง ก็ขายให้กับ ผู้ที่เขาเพาะปลูก นะครับแล้วก็ปล่อยไส้เดือนลงไปทำหน้าที่ย่อยสลายแล้วก็ช่วยในการที่จะพรวนดิน นะฮะแต่ความจริงอันนั้นปลายเหตุนะต้นเหตุมันต้องมีใบมุ้งใบไม้มาก่อน นะครับและเดี๋ยวนี้ที่อาชีพเป็นล่ำเป็นสันเลย ก็คือพอเพาะไส้เดือนเป็น เขาก็เปิด ฝึกอบรม ได้เงินค่า เป็นวิทยากรฝึกอบรม หัวละเท่านั้นบาทเท่านี้บาทนะครับแล้วเวลาคนมาอบรมก็จะมาซื้อพันธุ์ไส้เดือนของเราต่อไป นะฮะ และวันนี้เราก็มีถึงขนาด ทำเป็นไส้เดือนตากแห้งส่งออกอะไรต่ออะไรกัน มีเยอะท่านก็ลองดูว่าถ้าท่านทำ ตลาดอยู่ที่ไหน แต่ การเลี้ยงไส้เดือน เป็นธุรกิจหนึ่งที่สามารถทำได้ในพื้นที่แคบๆนะฮะ พื้นที่น้อยๆรอบบ้านทำได้แล้ว ถ้าเราไม่รู้สึก ขยะแขยงแล้วไม่รู้สึกรังเกียจไส้เดือน นะฮะถ้าไม่กล้าจับก็เอา มือใส่ถุงมือซะหน่อย นะครับก็จะช่วยได้นี่ก็เป็นหนึ่งในการทำรายได้ในพื้นที่น้อย ยังมีอีกครับการเลี้ยงสัตว์ในการใช้พื้นที่น้อยจะเป็นอะไรติดตามและฟังต่อไปนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร